คุณเป็นแค่บอดี้การ์ดนะไม่ใช่ตำรวจ คุณหมดหน้าที่ก็ตอนที่เราเลิกจ้างคุณแล้วผมก็เลิกจ้างคุณแล้ว
ข้าจะไปก็ต่อเมื่อนางปลอดภัย
นลินปลอดภัยแน่ถ้าเขาอยู่กับผมอะ
ไม่ดีกว่าค่ะคุณอา
อะไรของหนูอีกเนี่ยฮะทำไมอีก
เพราะลินสงสัยค่ะ ว่าคนที่คิดจะฆ่าลิน คืออาออน
พูดอะไรของหนูอะ อาออนเขาไปทำอะไรหนูหนูถึงคิดว่าอาออนเขาอยากจะฆ่าหนูอะ
เมื่อวานอาออนมาที่นี่ อาออนพูดขู่ลินว่าถ้าลินไม่เลิกยุ่งกับดาราไลกรุ๊ปลินจะตายเพราะมันเหมือนพ่อกับแม่ ลินรู้ค่ะว่าอาออนไม่ชอบลินแต่ไม่คิดว่าจะถึงขั้นฆ่ากันให้ตาย แล้วลินก็ชักจะสงสัยว่าที่อาออนพูดแบบนั้นแปลว่าอะไร พ่อกับแม่ลินฆ่าตัวตายหรือเปล่า หรือมีใครฆ่าพ่อกับแม่ลินค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยอะไรกันเนี่ย
คุณยังไม่เลิกยุ่งกับหนูลินอีกเหรอ
ฉันไม่ได้ทำอะไร
แต่คุณก็แอบไปหาหนูลินไงแล้วยังไปพูดจาข่มขู่เขาอีกอะ
ฉันอยากให้ยาลินถอนตัวออกไปไง คุณจะได้เป็นเจ้าของดาราลัยอย่างที่คุณต้องการ ฉันทำเพื่อช่วยคุณนะ
ช่วยแบบโง่ๆดิ คุณทำให้หนูลินสงสัยว่าคุณเป็นคนสั่งฆ่าเขานะ
ฮะ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะไอ้คำพูดพล่อยๆของคุณน่ะทำให้หนูลินคิดว่าพ่อแม่ของเขาไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่ถูกฆ่า คงไม่ต้องบอกนะว่าหนูลินคิดว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อแม่เขาอะ หนูลินกำลังมา
มาก็ดี ฉันทนอยู่กับเรื่องบ้าๆนี่มายี่สิบกว่าปีแล้ว ฉันอึดอัดจะตายอยู่แล้ว วันนี้ฉันจะบอกความจริงให้มันรู้สักที ว่ามันเป็นใคร แล้วทำไมมันถึงไม่ควรได้อะไรเลยจากดาราลัย
ฝากติดตามละครดวงใจจอมกระบี่ ดูสดออนไลน์และดูย้อนหลังได้ฟรี แบบครบทุกตอนทางแอป oneD ที่เดียวครับ